ครั้งแรก
โอเคได้ครับ หลักๆจะเป็นถามประมาณว่าแบบถ้าให้บอก3ข้อหรืออะไรแบบนี้พี่
อ๋อโอเค
มีเวลาข้อละ30วิโดยประมาณ
โอเคโห ตอบแบบไวๆ
ขาดเหลือได้นะครับ
เกมโชว์นะ
นะ
เกมโชว์พี่เกมโช
แรม
<laughs> เกม
ว์
แรมจะต่ำไปแล้ว
โชว์นะ
โอเคพร้อมไหมครับ
ค่ะ
โอเคเลยก่อนนะครับ
มองกล้อง
มองกล้องตอบคำถามมองกล้องนะพี่งั้นเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนแล้วเดี๋ยวผมถาม
สวัสดีค่ะหมิว สิริลภัสนะคะเป็นนักแสดงแล้วก็พิธีกรนะคะตอนนี้เป็นผู้สมัครสสนะคะจากพรรคก้าวไกลค่ะเขต14กทมนะคะบางกะปิวังทองหลางแขวงคลองเจ้าคุณสิงห์นะคะเบอร์9ค่ะ
พี่ท่องนานไหมนะเมื่อกี้
อะไรนะคะ
เขตเนี่ยพี่ท่องนานไหม
พี่ใช้ขนตาหายใจค่ะ
โอเคครับ3สิ่งที่คิดว่าเราในฐานะคนรุ่นใหม่จะเปลี่ยนแปลงประเทศได้ฮะ
การเมืองปากท้อง ทหาร
อีกทีไหมพี่ อีกทีดีกว่า
อันนี้เราตอบได้ยาวกว่านั้นใช่ไหมคะโอเคได้ได้
ใช่ใช่30 วิ30 วิใช้ให้คุ้มพี่โอเคพร้อมนะครับเอาใหม่นะ5 4 3 2 3สิ่งที่เราคิดว่าคนรุ่นใหม่จะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้ครับ
การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตค่ะการเมืองดีนะคะเราเอาทหารออกจากการเมืองปิดสวิตช์3ปอนะคะไม่ต้องให้เลี้ยงหลานที่บ้านด้วยกลัวหลานโตขึ้นมาไม่มีคุณภาพนะคะอันที่2นะคะร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับนะคะให้รัฐธรรมนูญเป็นของประชาชนโดยแท้จริงอันนี้เป็นคร่าวๆเรื่องของการเมืองดีปากท้องดีเป็นเรื่องของสวัสดิการทั่วหน้านะคะสวัสดิการทั่วหน้าดียังไงนั่นคือการลดภาระค่าใช้จ่ายของคนวัยทำงานอย่างพวกเรานี่แหละในการเพิ่มเงินให้เด็กเล็ก 1,200 บาทในการมีเงินเดือนผู้สูงอายุ 3,000 บาททำให้เราที่มีเงินเดือนอยู่ตรงนี้มี คนที่จะมาช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่นะคะในการที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายให้กับทั้งเด็กเล็กแล้วก็ผู้สูงอายุทำให้เราเนี่ยเหลือเงินเก็บเอาไปทำหน้าที่ตามความฝันให้กับตัวเองได้มีอนาคตค่ะประเทศเรามีคนเก่งเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถูกกดทับด้วยระบบต่างๆที่ทำให้เขาไม่สามารถเงยหน้าขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าการเมืองดีปากท้องดีอนาคตดีประเทศไทยพัฒนาขึ้นได้แน่นอน
โอเคครับทีนี้อะไรคือความยากของการสื่อสารกับเด็กรุ่นใหม่อะ
จริงๆเราภาษาเดียวกันนะคะเพราะว่าเราก็เป็นเด็กรุ่นใหม่เหมือนกันโอ้โหดูท่านี้ก็ไม่รุ่นใหม่แล้วอะ
คำว่าเจ๋งพี่ยังใช้จ้าบอยู่ไหม
เฮ้ยเราใช้คำว่าสุดยอดไปเลยแม่มันปังกว่าจาน
อ่ะต่อเลยพี่อะไรคือความยาก
การสื่อสารกับเด็กรุ่นนี้เราเชื่อว่าเด็กสมัยนี้ไม่โง่คนสมัยนี้ก็ไม่โง่คนเสพข่าวสมัยนี้ก็ไม่โง่สิ่งที่เราทำได้คือเราให้ข้อมูลเขาไปแล้วสุดท้ายแล้วเขาจะเป็นคนกลั่นกรองออกมาแล้วก็ออกมาเป็นตรรกะเป็นวิธีคิดเป็นวิธีการแสดงออกของเขาได้เองสิ่งเดียวที่เราจะทำได้คือเราจะทำยังไงให้เราคุยภาษาเดียวกับเขาซึ่งเราคิดว่าเราน่าจะคุยภาษาเดียวกันนะคะ
3สิ่งที่เวลาเราลงพื้นที่แล้วคนสะท้อนกลับมาหาเรามากที่สุดคืออะไรฮะ
อันนี้ดาราหรือเปล่าอันนี้น่าคุ้นๆจังเลยทำไมตัวจริงดำกว่าในโบชัวละลูก ก็จะบอกว่า หนูเดินตากแดดประเทศไทยเยอะไปหน่อยค่ะแม่ ตอนนี้ก็อากาศเมืองไทยก็ค่อนข้างร้อนนะคะ อันที่สองคือ เอ้านี่เป็นดาราแล้วมาลงเป็นสสทำไมนะคะ เป็นสสทำไม แล้วก็บอกว่าเป็นดาราหนูได้เงินคนเดียวนะแม่สบายคนเดียวนะ เป็นสสหนูช่วยผลักดันนโยบายให้บ้านแม่สบายบ้านแม่สบายได้ด้วยนะสามคือ จะยกเลิก112จริงไหม ก็จะบอกว่าเราไม่ได้ยกเลิกนะคะ เราแก้ไขให้กฎหมายนี้มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็มีคนที่ใช้กฎหมายเนี่ยถูกต้องมากขึ้น
โอเคครับเดี๋ยวนะ
ขอเพลงก้าวไก่สักท่อนหนึ่ง
อะไรนะ
ขอก้าวไก่สักท่อนหนึ่ง
อ๋อเออก้าว
อะไรก้าวไกล
ก้าวไก่
ไก่ก้าวไก่
ร้องได้เปล่า
เฮ้ยหมิวมีเพลงของหมิวด้วยนะ
อ่ะได้เลยเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวร้องเพลงผิดกฎหมาย
เอาเลย เอาละเออไม่
เออใช่
ร้อง
ได้
ไม่ได
เพลงผิดเนี่ยเราจะขัดขาเขาซะแล้ว
้เดี๋ยวมหรสพอีกวางยา
เอา ไวรัลก้าวไก่ก่อนหน่อยนิดนึงแล้วกันครับเราคิดไงบ้าง
เฮ้ยมันดีมากเลยนะคะ มันก็เราทำให้รู้สึกว่ามันคือการตอกย้ำอะตอกย้ำแบรนด์ตอกย้ำ นโยบายการสื่อสารของเราให้เข้าไปอยู่ในใจของทุกคน หลายๆคนที่ติดตามก้าวไกลเรารู้แล้วว่านโยบายอยู่ในใจอยู่แล้ว แต่บางทีเนี่ยมันต้องอาศัยการตอกย้ำตอกย้ำตอกย้ำไปเรื่อยๆ ยิ่งช่วงนี้ยิ่งใกล้เลือกตั้งแล้วนะคะ อะไรที่คนจดจำง่าย แล้วมันเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกเข้าไปอยู่ในใจได้มากที่สุดอ่ะก็จะได้เปรียบ
สุดท้ายเราคิดว่าถ้าเราเข้าสภาไปเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรสามสิ่ง
การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคืออันนี้เป็นส่วนตัวที่เราจะทำนะ คือเรื่องของการใส่ใจสุขภาพจิต โดยตัวเราเองเราป่วยเป็นโรคซึมเศร้า แล้วเราเชื่อว่าสมัยนี้เนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ตั้งแต่เด็กจนถึงคนแก่เลย เด็กเกิดขึ้นมาเกิดความคาดหวังจากคุณพ่อคุณแม่ อยู่ในวัยเรียนมีความเครียดในด้านการเรียน ชั่วโมงเรียนที่มากเกินไป ความกดดันที่จะต้องเรียนจบแล้วไปเรียนพิเศษต่อ หรือว่าไม่ได้มีแกปเยียอะไรเลย วัยทำงาน การที่จะต้องขึ้นรถทำงานเข้าไปตอกบัตรกลับบ้านเดินทางกลับมา โดยที่ไม่ได้มีเวลาใช้ชีวิตของตัวเองเลยทำงานเป็นซอมบี้อยู่ในระบบสังคมทุนนิยม หรือคนวัยเกษียณที่เคยทำงานมาโดยตลอดชีวิต แล้ววันหนึ่งต้องอยู่บ้านเฉยๆ ทุกคนสามารถมีเขาเรียกว่าอะไรอะอาการป่วยทางใจได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรื่องของการรณรงค์สุขภาพทางกายมีเยอะมากแล้ว แต่การรณรงค์ให้ดูแลสุขภาพทางใจยังมีน้อยมากหมิวอยากเข้าไปผลักดันเรื่องนี้ค่ะ อยากเข้าไปประชาสัมพันธ์ อยากเข้าไปส่งเสริมระบบสาธารณสุข ให้มีการตรวจสุขภาพกาย ตรวจสุขภาพใจเพิ่มขึ้น ระบบคัดกรองป้องกันจะทำยังไงให้มันเกิดโอกาสนี้น้อยที่สุด เข้าถึงระบบการรักษาได้ไว เพราะคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าบางทีเรารอไม่ได้ค่ะ แค่1วินาทีเราก็สามารถจบชีวิตตัวเองได้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามีแพทย์พอ มีการรักษาที่เข้าถึงพอ ค่ายาไม่แพง เราว่าคนที่มีอาการป่วยของทางด้านจิตใจ จะดีขึ้นแน่นอน
พี่ขอแถมสามเครื่องดื่มที่อยากกินเวลาเดินหาเสียง
ที่อยากกินเหรอคะ
พูดได้
มันอยู่ในใจอะเนาะ
ห้ามอันนั้นออกอากาศไม่ได้
อ๋อเหรอ แต่มันสู้แดดนะ อันแรกคือน้ำเปล่าค่ะ อันแรกคือน้ำเปล่า แล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตัวไปประจำเวลาเดินหาเสียงนะคะสองคือน้ำหวานค่ะ น้ำหวานก็คือบางทีเราเดินไปเรื่อยๆแล้วน้ำตาลตก ตกจริง ๆนะคะ ตกหมายถึงตกจริงๆบางทีกลับมาบ้านมาเดินซึมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุยกับใครไม่รู้เรื่องเลยแรมต่ำมากน้ำตาลตกสามที่อยากได้คือน้ำใจจากทุกคนค่ะ แล้วหมิวก็ได้มาทุกครั้งเลย เวลาเดินไปไหนจะมีแม่ๆให้กำลังใจ จะมีพี่ๆให้กำลังใจ เดินแบบนี้ตลอด คนขับรถผ่านไปผ่านมาบางทีเปิดมาชู3นิ้วบ้าง บางทีบอกว่าอุ๊ยอันนี้เลข9บ้าง อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นน้ำที่เติมใจเรามากที่สุด ไม่ว่าจะน้ำเปล่าเอง น้ำหวานเอง น้ำใจเองด้วยค่ะสามสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีพลังในการเดินต่อไปอีกแบบเป็น10กิโลเลยค่ะ
สุดท้ายของเราเบอร์อะไรนะฮะ
นี่แน่ ไหนลองทำสิคะ
เบอร์เก้าเก้า
เวลาไปต้องทำอย่างนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ การเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ มีบัตร2ใบนะคะสำหรับบางกะปิวังทองหลางนะคะจำไว้ง่ายๆเลยค่ะหมิวเบอร์9จากก้าวไกลหมิวเบอร์9จากก้าวไกล แล้วก็อีก1ใบจำโลโก้พรรคแบบนี้ไว้ได้เลยนะคะนี่เวลาทำเนี่ย
โอเคการครับ
พูดบ่อยลิ้นยังพันกันอยู่เลย
<laughs> ขอบคุณมากหมิว